สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาดูต้นพริกอ่อนๆของเรานะคะ ที่เพาะจากเมล็ดพริกเลยนะคะ ง่ายๆมากเลยวันนี้เอา 3 ชนิดมาให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็คือพริกที่เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เราก็ตัดออกมาแล้วก็เอาด้านในนะคะ เม็ดที่เป็นด้านในของเขานะคะ เอามาฝังในดินนะคะ แล้วก็นี่คือพริกที่เป็นพริกหวานนะคะ ก็ทำเอามาฝังไว้ในดินสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำเขาไปทุกวันนะคะ วันละครั้งนะคะ แล้วก็ใส่วางไว้ตรงที่มีแสงแดดนะคะ อันนี้ก็พริกหวานได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะขึ้นต้นโตประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แยกเขาออกมาในกระถางกระถางละต้นนะคะ เสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้แล้วรดน้ำทุกวันนะคะ วางที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ เขาจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต้นของพริกหวานนะคะ พริกอย่างอื่นก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นพริกขี้หนู พริกหวานหรือว่าพริกชี้ฟ้านะคะ ก็ทำแบบเดียวกันได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ ที่สไตล์แยกไว้ในกระถางตรงนี้ก็คือ อันนี้คือพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูเราทำเทคนิคเดียวกันหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วต้นใหญ่นี่คือพริกชี้ฟ้า ต้นเล็กคือพริกขี้หนูนะคะทำแบบเดียวกันเลย แล้วเราก็มาแยกเขาใส่กระถางนะคะ จะใส่กระถางเล็กหรือว่าใส่กระถางใหญ่เลี้ยงให้เขาโตหน่อยก็ได้ แล้วก็แยกไปใส่กระถางใหญ่นะคะ ก็จะอันนี้ในกระบะสีฟ้านี่คือพริกขี้หนู ส่วนต้นใหญ่ๆนี่นะคะ ก็คือพริกหวานหรือว่า sweet pepper นะคะ ทีนี้ต้นนี้คือพริกหวานที่แบบโตขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ยังไม่มีลูกแต่ก็มีดอกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ